ด่วนคาจิกิวนแรงอีกหนึ่งวัน ดึงฝนให้ฝั่งตะวันตกเพิ่ม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แรง ประกาศกรมอุตุพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงลาชัยทาง Facebook วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงฝน รวมถึงแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากในด้านของพายุใต้ฝุ่น อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน เป็นพายุดีเปรสชัน และล่าสุดได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่สปป.ลาว เข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน หลังจากเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ หลังจากเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ในด้านของการจับศูนย์กลางของพายุก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากแล้วนะครับ หลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน ฝนก็จะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปที่บริเวณพื้นที่เมียนมาทางตอนบน หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเรื่อยๆนะครับ จากในด้านของพายุที่นำกลุ่มฝนเข้ามา หลังจากที่มีแดดออก ฝนก็จะเริ่มตก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ หลังจากที่มีแดดเริ่มเข้ามา ตั้งแต่ในวันนี้บางพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หลังจากนั้นนะครับ กลุ่มฝนก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ส่วนนะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนเนี่ยวันนี้ยังคงเยอะอยู่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนทางตอนล่างจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะครับ เส้นทางของพายุยังคงดำเนินไปต่อ ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงบ้าง ก็จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนตัวไปตามแนวร่องมรสุมเรื่อยๆ ออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ในด้านของพายุกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงไปแล้ว ปกคลุมบริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย หย่อมความกดอากาศต่ำจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศเมียนมาตอนบนระยะต่อไป อิทธิพลดังกล่าวจะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ลมกระโชกแรง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ใกล้กับเส้นทางเดินพายุ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ลมแรง และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ เน้นย้ำเฝ้าระวังบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเลยและหนองคาย ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายก จันทบุรีและตราด ส่วนภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพรและระนองนะครับ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบนก็จะมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณดังกล่าว ควรงดออกจากฝั่ง ประชาชนบริเวณชายฝั่ง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางตอนบน เฝ้าระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดสิงหาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ เลย เก้าจุดหก เวียงจันทร์ สี่จุดหนึ่ง หล่มสัก ห้าจุดหก อุตรดิตถ์ สอง พิษณุโลก สองจุดหก งาว สองจุดสาม ปัว ห้า ชัยบุรี สอง หลวงพระบาง ศูนย์จุดแปด เชียงราย ห้าจุดแปด ท่าขี้เหล็ก สองจุดเจ็ด ขุนยวม สามจุดสอง เชียงใหม่ สามจุดสอง งาว สอง อมก๋อย หนึ่งจุดสอง อุตรดิตถ์ หนึ่งจุดสี่ แม่สอด สี่จุดห้า พิษณุโลก สองจุดหก หล่มสัก สี่จุดสอง วิเชียรบุรี สองจุดแปด นครสวรรค์ สองจุดห้า อุ้มผาง สี่จุดสาม ทองผาภูมิ แปด สวนผึ้ง หนึ่งจุดสี่ พระนครศรีอยุธยา สิบสองจุดสี่ สระแก้ว สอง จันทบุรี ศูนย์จุดเก้า ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งจุดแปด บางสะพานน้อย สามจุดหนึ่ง เกาะสอง สามจุดสาม สิบสามนาฬิกามาเร็วเปลี่ยนฝนในบริเวณพื้นที่เลย แปดจุดสี่ เวียงจันทร์ สี่จุดสาม หล่มสัก สี่จุดแปด พิษณุโลก หนึ่งจุดสอง อุตรดิตถ์ สอง งาว สองจุดหนึ่ง ปัว ห้าจุดสอง ชัยบุรี สองจุดแปด หลวงพระบาง หนึ่งจุดหนึ่ง เชียงราย หก ท่าขี้เหล็ก สาม เชียงใหม่ หนึ่งจุดแปด งาว สองจุดสี่ ขุนยวม สอง อมก๋อย สอง อุตรดิตถ์ หนึ่งจุดห้า แม่สอด สี่จุดสอง พิษณุโลก สองจุดเจ็ด หล่มสัก สี่จุดหนึ่ง วิเชียรบุรี หนึ่งจุดหก นครราชสีมา สามจุดหก สุรินทร์ หนึ่ง พระนครศรีอยุธยา เจ็ดจุดสอง สระแก้ว หนึ่ง จันทบุรี หนึ่งจุดหนึ่ง สวนผึ้ง หนึ่งจุดหนึ่ง ทองผาภูมิ แปด อุ้มผาง ห้าจุดหก แม่สอด ห้า อมก๋อย สอง ขุนยวม สองจุดห้า หัวหิน สองจุดหก ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่ง บางสะพานน้อย สามจุดหนึ่ง เกาะสอง สองจุดหก และตะกั่วป่า หนึ่ง สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดสิงหาคมฝนในบริเวณพื้นที่ เวียงจันทร์สี่ น้ำโสมสิบสาม เลยแปด นากลาง เจ็ดจุดสาม ชุมแพ หกจุดห้า หล่มสัก เจ็ดจุดเจ็ด นครไทย เจ็ดจุดสาม กำแพงเพชร ห้า อุ้มผาง แปดจุดสอง ทองผาภูมิ สี่จุดแปด ไทรโยค หนึ่งจุดห้า วงเวียนสระแก้ว สองจุดสี่ ซาโบ สามจุดแปด วิเชียรบุรี สิบสองจุดหนึ่ง คอนบุรี สองจุดห้า ปราจีนบุรี สี่จุดห้า สระแก้ว แปดจุดสี่ คลองตะกราว เจ็ดจุดเจ็ด คลองหาด ห้าจุดสอง สอยดาว สี่จุดหนึ่ง นางรอง เก้าจุดหก บุรีรัมย์ เก้า สุรินทร์ สิบสองจุดสอง พยัคฆภูมิพิสัย เก้า ศิลาลาด สิบสองจุดแปด ศรีสะเกษ เก้าจุดสอง ขุขันธ์ ห้าจุดห้า อำนาจเจริญ ห้า ยโสธร ห้าจุดสาม ชานุมาน สาม ร้อยเอ็ด เจ็ดจุดสี่ กาฬสินธุ์ สองจุดหนึ่ง บัวใหญ่ สี่ หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ลมแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาลมตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ต่อไปนี้จะพาไปดูและติดตามในด้านของเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่นะครับ ที่คาดว่าจะมีผลกระทบต่อบริเวณพื้นที่ประเทศไทย หย่อมลูกนี้จะก่อตัวและอาจจะพัฒนาตัวขึ้นได้นะครับ ซึ่งในขณะนี้อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์นะครับ อยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะครับ มุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง สปป.ลาวทางตอนกลาง และหลังจากนั้นมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ระหว่างบริเวณพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้เคลื่อนตัวเข้ามาที่บริเวณพื้นที่ระหว่างอำนาจเจริญและอุบลราชธานี จะเคลื่อนตัวมาที่ระหว่างพื้นที่จังหวัดยโสธรและศรีสะเกษ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่มหาสารคาม นครราชสีมา มาที่บริเวณระหว่างขอนแก่น และนครราชสีมา ชัยภูมิ มาที่บริเวณพื้นที่เพชรบูรณ์ พิษณุโลก และหลังจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ที่บริเวณจังหวัดตากนะครับ บริเวณอำเภอแม่สอด ส่วนนะครับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ จะสามารถก่อตัวหรือพัฒนาตัวได้หรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ โมเดลสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ขอให้ติดตามและลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะแอดมินเชื่อว่าในหลายพื้นที่ในช่วงนี้ยังรอน้ำรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมอยู่ เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ ขอให้ได้รับฝนกันนะครับ โดยเฉพาะอีสานตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคกลาง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง ขอให้หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ก่อตัว พัฒนาตัว และสร้างฝนให้กับประเทศไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ